นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆทำเสียงตกใจหน่อยเพื่อนๆเห็ดนี่ไง เพื่อนๆโอ้ โอ้สุดยอดมาก
นู่นนู่นจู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 
เพื่อนๆนู่น
โอ้ใจ
เราเราต้องทำเสียงตกใจใช่ไหมครับ เห็นเห็นหลายคลิปเขา โอ้โหนะครับ
จีจี
เพื่อนๆกำลังผุดออกจากดินนะครับ
ดูดิ
อือหือ
นี่ ไม่ใช่ว่าเหยียบหมดแล้วเหรอ
นี่ครับ เสียบเข้าไป นี่คือการหาเห็ด แบบ แบบปูมปูม
อร่อยหวาน
อืมนะครับ อันนี้ต้องต้องใช้มีด เสียบใต้ดินลงไปนะครับ ถ้าเราไม่เสียบใต้ดินนะครับ มันก็จะ ถอนมามันขาดนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบข้าง นี่ไงโอ้ย นี่ไงครับเพื่อนๆที่เกิดขึ้นนะ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเหยียบก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับดงเห็ด เห็นไหมครับ โคลนล้วนๆครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดงเห็ด โคลน นี่แหละครับเพื่อนๆธรรมชาติให้มาครับ อืม ใครอยากหาเห็ดมาเลยครับ นี่เยอะแยะเลย จะเอากี่ตันครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยครับเพื่อนๆ นี่ มีแบบตูม มีแบบบาน อันนี้อันนี้ระวังนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ นี่เห็ดโคนมันก็ลักษณะแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ คล้ายๆร่มนะครับร่มจีนว่างั้นนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆเอาไป แกงเอาไปผัด เอาไปหมก ได้ครับทุกเมนู เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อือหือ สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเก็บกันนะครับ เราจะเก็บกัน เอาเอาดอกนี้แหละนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยไหมครับเพื่อนๆครับ ธรรมชาติให้มาครับ นานๆ ถึงฤดูกาลมันก็จะมาให้เรากินนะครับ แล้วอึ๊บ อึ๊บโอ้โห รากจะยาวมากครับเพื่อนๆ เห็นไหม รากเขาจะยาวมาก ส่วนใบเห็นไหมครับ ใบเขาก็จะสวยเห็นไหมครับ อืม ใบเขาก็จะสวยนะครับ นี่ นะครับ นี่ แล้วก็ค่อยๆถอนนะครับ นี่ อืม คนเก็บเห็ดนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ อ่า อืม ที่ไร่นาเพื่อนๆมีบ้างหรือเปล่าครับ เห็ดโคน นี่ เกิดทุกปีครับ อืม อืม เห็นไหมครับ สวยงามมาก นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็มี นี่ เยอะมากครับ เยอะจริงๆ อืม ดงเห็ดครับ เก็บตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไม่หมดครับ เพราะมันเยอะครับ ยิ่งเก็บเอา <laughs> ผมถอนไม่ค่อยเป็นครับ อืม กินเป็นครับ แต่ถอนไม่ค่อยถนัดถอนครับ แต่ถ้าเป็นการถอนช่วงเย็นๆ เช้าๆ สัก ขวดสองขวด ถนัดครับ แม่ถอนอย่างนี้ไม่ค่อยถนัด นี่ครับ ให้เพื่อนๆมาช่วยถอนแล้วกัน นะครับ อย่าลืมเอามีดปลายแหลมมาด้วยนะครับ เสียบๆ แล้วก็จะถอนง่าย แต่ถ้าดึงบางทีมันก็ มันลื่นครับ มันลื่น นั่นเห็นไหมครับ โอ้ ดงเห็ดล้วนๆ มีทั้งแบบตูมก็มีครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นแบบตูมไหม แบบตูม นะครับ นี่แบบตูม นี่แบบตูม เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายท่าน เพื่อนๆที่น่ารัก ชมอีกนะครับ นี่กำลังออกครับ โอเคนะ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ